สวัสดีครับ เปิดหนังสือสอน คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะ หนังสือที่ใช้คือสมการเชิงอนุพันธ์นะ คลิปนี้ใช้เล่มที่หนึ่ง บทที่หนึ่งนะหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะ สมการเอกพันธ์นะ คลิปที่แล้วนะ สมการแยกตัวแปรได้ นะคลิปนี้ก็หัวข้อที่สอง สมการเอกพันธ์ สมการเอกพันธ์นะก็มาดูบทนิยามกันก่อน f x y เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรี n ถ้ามีจำนวนเต็ม n ที่ทำให้ f ของ kx ky เท่ากับ k กำลัง n f x y ทุกๆจำนวนจริงบวก k บทนิยามกำหนดไว้อย่างนี้ นะตัวอย่างที่หนึ่งนะ f x y มีสูตรเป็น x กำลังสามบวก สี่ x คูณ y กำลังสอง นะให้ k เป็นจำนวน จริงบวกใดๆนะ f ของ kx ky เนี่ยนี่ก็แทน x ด้วย kx แทน y ด้วย ky นะ กระจายสูตรดึงตัวร่วม k กำลังสามออกมาข้างในก็คือ f x y นะ เพราะฉะนั้น f kx ky เท่ากับ k กำลัง n f x y อย่างนี้ก็ถือว่า f เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรี n gxy นะสูตรเป็น x กำลังสองลบ สาม y กำลังสองทั้งหมดหารด้วย x คูณ y นะแล้วก็แสดงเงื่อนไขนะว่า k เป็นจำนวนจริงบวก gkx ky นะตัวนี้ก็แทนด้วย x แทนด้วย kx y แทนด้วย ky ข้างล่างก็เหมือนกัน ดึงตัวร่วม k กำลังสองออกมาข้างล่างดึงตัวร่วมออกมาเหมือนกันแล้วมันตัดกันไปแล้วเห็นไหมเหลือพจน์นี้ความหมายคือ k กำลังศูนย์คูณ นะเพราะฉะนั้น g ก็เลยกลายเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรีศูนย์ บทนิยาม หนึ่งจุดสองจุดสอง สมการเชิงอนุพันธ์ mdx บวก ndy เท่ากับศูนย์นะ จะเป็นสมการเอกพันธ์ถ้า m และ n เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ที่มีดีกรีเท่ากัน การหาผลเฉลยของสมการเอกพันธ์เนี่ยเราจะใช้วิธีเปลี่ยนตัวแปร นะเวลาทำงานจริงสอบวัดผลก็แทนค่าตามกติกาในกรอบสีแดงได้เลยนะตอนนี้เรียนตามตำรากระดาษตามตำราอีบุ๊กเปิดหนังสือสอนน่ะนะ ให้สมการ mdx บวก ndy เท่ากับศูนย์เป็น สมการเอกพันธ์ก็แปลว่า mn นี่เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรี n เท่ากันละ นะเพราะเงื่อนไขนะ mkx ky เนี่ยก็เท่ากับ k กำลัง n mxy nkx ky ก็เท่ากับ k กำลัง n nxy นะกรณีที่หนึ่ง x มากกว่าศูนย์ นะให้ k เท่ากับหนึ่งส่วน x นะพอ k เท่ากับหนึ่งส่วน x นะดูที่สูตรนี้นะ k เท่ากับหนึ่งส่วน x นะก็กลายเป็นหนึ่งส่วน x กำลัง n คูณไขว้ x กำลัง n คูณไขว้มาด้านนี้ละ k เท่ากับหนึ่งส่วน x เนี่ย kx ก็เลยมีค่าเป็นหนึ่งอันนี้ก็ y ส่วน x ทำนองเดียวกันนะ nxy ก็จะกลายเป็น x กำลัง n n หนึ่ง y ส่วน x แทนค่านะสูตรนี้ mxy เห็นไหมนี่ mxy แทนค่าสูตรนี้ลงมาในสมการนี้ nxy นะแทนค่าสูตรนี้ลงมาในสมการนี้ ได้เป็นสมการนี้ออกมาเนี่ย x มากกว่าศูนย์ก็แปลว่าไม่เท่ากับศูนย์ x กำลัง n หารตลอด สมการใหม่ที่เกิดขึ้นนะ ต้องเป็นสมการแบบ แยกตัวแปรแล้วนะเห็นชัดไหมนะถ้าเห็นไม่ชัดมาแทนค่ากัน m หนึ่ง y ส่วน x แล้วแทนค่าตัวนี้เป็นตัว v v เท่ากับ y ส่วน x เพราะฉะนั้น y เท่ากับ vx เนี่ยใช้ความรู้แคลคูลัส differential ของมันก็คือ นะ dy เท่ากับ v dx บวก x dv นะจากสมการนี้ก็กลายเป็น m หนึ่ง v จากสมการนี้ก็กลายเป็น n หนึ่ง v ส่วน dy ก็เป็น v dx บวก x dv นะจัดรูปนะกระจายสูตรนะส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dx มาคิดรวมกันที่นี่ ส่วนของสัมประสิทธิ์ของ dv มาคิดรวมกันที่นี่นะสังเกตดูว่าตอนนี้เป็นสมการแบบแยกตัวแปรแล้วนะสังเกตโดยการว่า x หารตลอดก็จะ dx ส่วน x ตัวนี้มีแต่พจน์ของ v ก็ย้ายมาหาร นะ เพราะมั่นใจได้เลยว่าถ้า เป็นสมการ เอกพันธ์แทนค่าสูตรในกรอบสีแดงของใหม่ที่เกิดขึ้น ต้องเป็นสมการแบบแยกตัวแปรแน่นอนนะ ในการทำงานจริงเราไม่พิสูจน์เขียนแบบละเอียดสองบรรทัดนี่แหละนะแทนค่าแล้วของใหม่เกิดอะไรขึ้นก็ไปจัดรูปพิชคณิตกันข้างหน้า นะเปิดหนังสือสอนนะเพื่อให้แม่นยำกติกาก็พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง กรณี x น้อยกว่าศูนย์ k ให้เป็นลบหนึ่งส่วน x เพราะฉะนั้น mxy นะ k คือ ลบ x ยกกำลัง n นะ กรณี x น้อยกว่าศูนย์นะ โดยการเปลี่ยนตัวแปร k เท่ากับลบหนึ่งส่วน x นะเราก็สามารถจัดรูป พีชคณิตคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะ ตัวนี้เขียนใหม่ได้เป็นนะ ลบ x กำลัง n m นะ ลบหนึ่งนะ เพราะตัวนี้มาจาก kx ไงเห็นไหมเป็นลบหนึ่ง นะส่วนนี้ก็เป็นลบ y ส่วน x นะ nxy โครงสร้างสูตรเหมือนกันแหละนะลบหนึ่งกำลัง n n ลบหนึ่งแล้วก็ลบ y ส่วน x นะ แทนค่า mxy ลงมาในสูตรเห็นไหม ตัวนี้ก็มาจาก mxy dx แทนค่านะพจน์นี้นะลงมาใน nxy ตัวนี้เดิมมันเป็น x nxy นี่แทนค่าแล้วนะ x ไม่เป็นศูนย์นะหารตลอดด้วยลบ x กำลัง n ได้สมการใหม่ เปลี่ยนตัวแปร y เท่ากับ v เท่ากับ y ส่วน x เนี่ยเปลี่ยนตัวแปรเหมือนกันนะ v เท่ากับ y ส่วน x นะสูตร differential ก็เหมือนเดิมนะ dy เท่ากับ v dx บวก x dv นะส่วน y ก็เท่ากับ vx เพราะฉะนั้นสมการนี้นะจัดรูปใหม่แล้วจะกลายเป็นสมการแบบแยกตัวแปร นะในการทำโจทย์จริงนะทำแบบฝึกหัดโจทย์ข้อสอบเราไม่พิสูจน์หรอกนะ เราใช้ผลของในกรอบสีแดงหลังจากตรวจสอบแล้วเป็นสมการเอกพันธ์ ให้แทนค่า v เท่ากับ y ส่วน x นะส่วนที่เหลือก็เป็นการจัดรูปพิชคณิต ตัวอย่าง หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง นะ ข้อหนึ่งนะ y กำลังสองลบ x กำลังสองนะคูณกับ dx บวกกับ xy dy เท่ากับศูนย์ นะในที่นี้นะสัมประสิทธิ์ของ dx ก็คือ m สัมประสิทธิ์ของ dy ก็คือ n ตรวจสอบแล้วนะ m และ n เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรีสอง นะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าพอแทนค่า y เท่ากับ vx จัดรูปพิชคณิตแล้วจะต้องเป็นสมการแบบแยกตัวแปร เห็นไหมนี่จากสมการเดิมตรวจสอบแล้วว่าเป็นสมการเอกพันธ์ แทนค่า y เท่ากับ vx นะไม่ต้องพิสูจน์สูตรนะแทนค่าตัวเนี้ยนะ y เท่ากับ vx dy ก็เป็นสูตร differential v dx บวก x dv นะแทนค่าในสมการละนะหลักคิดที่สำคัญนะจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้นะ ถ้าเป็นตำรากระดาษอ่านหนังสือเองก็จะไม่ได้ความคิดอย่างที่จะพูดให้ฟังต่อไปนี้นะ จากสมการนี้นะ กระจายของให้หมดเลยเป็นชิ้นๆมีกี่พจน์กระจายหมดเลยนะ เสร็จแล้วก็มาเขียน dx นะ ทั้งหมดนี้มาจากสัมประสิทธิ์ของ dx นะทั้งหมดเนี่ยนะมาจากสัมประสิทธิ์ของ dx นะ เขียน dv นะจากบรรทัดนี้มีอะไรที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dv เอามาไว้รวมกัน นะหลักคิดเป็นอย่างนี้นะ จากสมการที่หนึ่งแทนค่า y เท่ากับ vx dy เท่ากับ v dx บวก x dv กระจายสูตรให้หมดเลย และจัดรูปนะส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dx มากองรวมกันที่นี่ ส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dv มากองรวมกันไว้ที่นี่ ผลข้างหน้าจะต้องเป็นสมการแบบแยกตัวแปร หนึ่งส่วน x dx อินทิเกรตและได้ log absolute x ตัวนี้ก็นะ v dv ก็คือ นะ d ของเนี่ย สอง v กำลังสองลบหนึ่งนะ ตอนนี้เป็นวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นะการเปลี่ยนตัวแปรขณะอินทิเกรตก็จะทำงานเร็วขึ้นนะสังเกตดูนะ นี่คือตัวหารเนี่ยหนึ่งส่วนนะหนึ่งหารด้วยนะตัวหารคือ สอง v กำลังสองลบหนึ่ง เราก็ดูเลยว่า d ของตัวหาร สอง v กำลังสองลบหนึ่งนั่นนะ จัดรูปแล้วมันคืออะไรนะ พอมันเกินไปก็มาหารทิ้งด้วยสี่ นะโครงสร้างขณะนี้ก็คือ หนึ่งส่วน z dz เป็น log absolute z นะคิดในใจแบบนี้นะหนึ่งส่วน z dz ก็เป็น log absolute z นะต่อไปจัดรูปพิชคณิตนะ สี่คูณตลอด นะ สี่ สอง เปลี่ยนเป็นค่าคงตัว สี่ สามละ พอสี่คูณตลอดนะ log x สี่ log x ก็เป็น log x กำลังสี่ นะเปลี่ยนจาก log ผลบวกเป็น log ผลคูณเพราะฉะนั้นจากบรรทัดนี้เนี่ยมาบรรทัดนี้จะเป็นการคิดเลขที่เร็วขึ้นนะ แทนค่ากลับเป็น x y ตัวเดิมนะ สมการนี้ถือว่าเป็นผลเฉลยแล้วนะในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นั่นนะ นะไม่จำเป็นต้องเขียน y ในเทอมของ x อย่างชัดเจนนะถือว่าสมการนี้เป็นสูตรคำตอบได้แล้ว นะจะจัดรูปอย่างง่ายนะคูณตลอดด้วย x กำลังสองและจัดรูปใหม่ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดรูปพิชคณิตนะ โปรแกรม Wolfram Alpha นะนี่คือสมการโจทย์เห็นไหม เราก็พิมพ์เลย นะ วงเล็บเปิด y กำลังสองลบ x กำลังสองคูณ dx นะอันนี้ก็ให้แม่นยำกติกานะ ลองละไว้ไม่เขียนเครื่องหมายดอกจันดูบ้างก็ได้นะเวลาทดลองใช้เอง บวก x คูณ y dy เท่ากับศูนย์ enter หรือคลิกเท่ากับ ก็ทบทวน โจทย์ นะทบทวนโจทย์ให้เห็นนะเป็นการจัดรูปนะดูไว้นะนี่คือความรู้เกี่ยวกับสมการเชิงอนุพันธ์นะ แล้วก็สูตรคำตอบสังเกตดูว่าสูตรคำตอบนะ โปรแกรม Wolfram Alpha นั้นจะจะพยายามจัดรูป y ในเทอมของ x ให้ได้ ก็จัดรูปจากสมการนี้นั่นเอง ข้อสองนะ x คูณกับ dy by dx ลบ y นะเท่ากับ x คูณ cos y ส่วน x จัดรูปใหม่ให้เป็นพจน์ของนะ m dx dx อยู่นี่นะสามสิทธิ์มองเป็น m n dy นี่ dy ตัวคูณเป็น x เพราะ n x y ก็ x กำลังหนึ่ง k เป็นจำนวนจริงบวกใดๆ m k x k y แทนค่าไปแล้วจะพบว่ามันออกมาเป็น k กำลังหนึ่ง m x y ส่วนตัวนี้เห็นชัดเจนนะ k กำลังหนึ่งคูณ n เพราะฉะนั้น mn เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์และดีกรีหนึ่ง แปลว่าสมการนี้เป็นสมการ เอกพันธ์ แทนค่า y เท่ากับ vx พอแทนค่า y เท่ากับ vx สมการใหม่ที่เกิดขึ้นต้องเป็นสมการแบบแยกตัวแปร จากสมการของโจทย์นะ x คูณ dy by dx ลบ y เท่ากับ x คูณ cos y ส่วน x นะ เอา dx คูณตลอดได้สมการนี้ก่อนนะ ทั้งหมดตัวนี้ย้ายข้างมาที่นี่ พอแทนค่า y เท่ากับ vx dy ก็คือ v dx บวก x dv นะเพราะฉะนั้น x ตัวนี้คูณกับ dy ก็กลายเป็น x คูณกับ v dx บวก x dv นะ y เท่ากับ vx นะ ตัวนี้ x cos นะแทนค่า y เท่ากับ vx เพราะฉะนั้นสมการใหม่ที่เกิดขึ้นนะ คำแนะนำเหมือนเดิมนะ กระจายสูตรให้หมดเลยนะ แล้วดูว่า สัมประสิทธิ์ของ dv คืออะไรเอามาไว้รวมกันสัมประสิทธิ์ของ dx คืออะไรไว้รวมกัน นะในคำแนะนำโดยรวมเป็นแบบนี้ integrate นะ integrate sec ได้ log นะ absolute sec v บวก tan v integrate ตัวนี้ก็ log absolute x นะ log ผลต่างคือ log ผลหาร นะเอา log ออกไปก็คือ e ยกกำลังนี่เปลี่ยนเป็นตัวแปรแล้วเห็นไหมจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้นะมองง่ายๆนะ c สอง ก็คือ นะ c ก็คือ e ยกกำลัง c สอง นะแทนค่า v ด้วย y ส่วน x อันนี้ถือว่าเป็นสูตรคำตอบละนะผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ โปรแกรม Wolfram Alpha นะ อันนี้ก็ลองใช้ Math Input นะ อย่าลืมนะกติกาการพิมพ์ไปดู playlist Wolfram Alpha นะ so นะ ภาษาบรรยายนะ so d so เนี่ยนะได้คำตอบแต่คำตอบของ Wolfram Alpha นะจะงงนิดๆนะเพราะว่า โปรแกรม Wolfram Alpha พยายามจะจัดรูป y ในเทอมของ x ให้ได้ นะจัดได้จะพยายามจัดนะ เราคนอ่านก็จะงงนิดๆ arc tan tan hyperbolic log ฐาน e นะ ก็ไปลองจัดรูปดูนะในที่นี้ให้คำแนะนำว่านี่เครื่องคิดเลขกติกาการพิมพ์ นะสู่คำตอบที่ได้นะแต่ถ้าจะพยายามจัดรูปพีชคณิตจากนี่มานี่ จะยากสักนิดหนึ่งนะ การพิมพ์โดยใช้ Math Input จะรู้สึกว่ายากสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยนะ ก็พิมพ์โจทย์แท้ๆลงไปเลยนะ x คูณนะ dy ลบ y คูณ dx เท่ากับ x คูณ cos ของ y ส่วน x คูณ dx ผลลัพธ์ได้เท่ากัน นะ งานส่วนที่ยากก็กลายเป็นว่า สมการคำตอบที่เราเรียนกันในหลักสูตรนะเอาแค่นี้พอละไม่ต้องถึงขั้นเนี่ยนะ ตัวอย่าง หนึ่งจุดสองจุดสอง นะ จงหาผลเฉลยเฉพาะของสมการนะ x y y prime เท่ากับ x กำลังสอง e ยกกำลังลบ y ส่วน x บวก y กำลังสอง y หนึ่งเป็นศูนย์นะ จัดรูปเทียบโครงสร้างให้ดีนะส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dx เรียกว่า m ตัวนี้ y prime นะก็คือ dy by dx นะ ส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dy ก็คือ n เพราะในที่นี้ m คือ x กำลังสองคูณ e ยกกำลังลบ y ส่วน x บวก y กำลังสอง n คือลบ xy อย่าลืมนะ เครื่องหมายลบต้องเอามาด้วย mkx ky เป็น k กำลังสอง mxy nkx ky กลายเป็น k กำลังสอง nxy นะ mn เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรีเท่ากันและเท่ากับสองนั้นสมการโจทย์ข้อนี้ก็กลายเป็นสมการเอกพันธ์ นะสมการโจทย์ให้มานะเป็นสมการเอกพันธ์ตรวจสอบแล้ว แทนค่า y เท่ากับ vx นะ แทนค่า dy เท่ากับ v dx บวก x dv นะหลักคิดเหมือนเดิมนะของเดิมนะ y prime คือ dy by dx เอา dx คูณตลอดก่อนนะ ต่อไปก็แทนค่า y ด้วย vx นะแทนค่า dy ด้วย v dx บวก x dv กระจายให้หมดเลยนะเสร็จแล้วก็มาดูว่าส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dx คืออะไรมาคิดรวมกัน ส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ dv คืออะไรมาคิดรวมกันนะ ถัดไปนะ จัดรูปเป็นหนึ่งส่วน x dx ตัวนี้ก็พจน์ของ v เท่านั้นนะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวแปรแล้วเนี่ยต้องเป็นสมการแบบแยกตัวแปรแน่นอนนะเพราะต้นคลิปพิสูจน์ให้ดูแล้วนะ จากโจทย์ หา mn ให้เจอ mn เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรีเท่ากัน นะเป็นสมการเอกพันธ์แล้ว พอแทนค่า y เท่ากับ vx dy แทนค่าแล้วเนี่ย สมการใหม่ที่เกิดขึ้น ต้องเป็นสมการแบบแยกตัวแปร นะ integrate นะ เห็นไหม integrate เร็วขึ้นแล้วนะ integrate เลยอ้างคุณสมบัติทันทีเลยนะเพราะว่านี่วิชาสมการเชิงอนุพันธ์ integrate ตัวนี้ได้ log absolute x นะ integrate ตัวนี้นะต้องใช้ by part นะไปทบทวนเรื่อง by part ด้วยเวลาเรียนวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ ต่อไปก็แทนค่า v เท่ากับ y ส่วน x นะสมการนี้ถือว่าเป็นผลเฉลยของสมการแล้วนะ x หนึ่ง y ศูนย์นะแทนค่าแล้วได้ค่าคงตัว c เท่ากับหนึ่ง อันนี้คือผลเฉลยเฉพาะ โซนะก็คือหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์หรือใช้คำสั่ง Mathematica ก็ได้ dso นะ หรือลองพิมพ์สมการเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไม่มีคำว่า so ก็ได้นะ Wolfram Alpha จะคาดเดาความต้องการของคนใช้งานนะ โจทย์ตัวนี้ x คูณ y คูณ y prime อันนี้แนะนำอีกตัวนะ ตัวเล็กๆเห็นไหม y prime นะ กติกาการพิมพ์พวกนี้เนี่ยนะแนะนำให้ไปดู playlist ของ Wolfram Alpha นะบันทึกคลิปไว้ให้ดู นะเกิน ยี่สิบ คลิปแล้วนะใน playlist ของ Wolfram Alpha คณิตศาสตร์มต้นมปลายอุดมศึกษา นะในคลิปนี้ก็แนะนำตัวใหม่ตัว y prime เนี่ยนะ นะตรงเครื่องหมายขีดใกล้ๆกับ enter มองตรงคีย์บอร์ดนะ ตรงคีย์บอร์ดตรงงองูแหละนะ y prime ตัวเนี้ย e ยกกำลังก็คือ exp นะเพราะว่าเราพิมพ์ e ยกกำลังไม่ถนัดนะ ก็ใช้ฟังก์ชันคำสั่งของ Mathematica บวก y กำลังสองนี่พิมพ์ปกติ คลิกเท่ากับ นะ สมการนี้นะ ยากเกินความสามารถของตัว Wolfram Alpha นะก็ได้แต่ทบทวนสูตรคำตอบนะ ถ้าอยากได้ผลเฉลยจริงคงต้องไปใช้เครื่องมือที่ใหญ่กว่านี้นะ Mathematica ตัวจริง นะอ่ะเนื้อหาในคลิปนี้นะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ สมการเอกพันธ์นะเปิดหนังสือสอนนะสอนเสร็จแล้วแถมเครื่องคิดเลขให้นะ อ่ะพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ